ในการคัดเลือกคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งประกอบด้วยประธานฝ่ายชาย 1 คน ประธานฝ่ายหญิง 1 คน กรรมการฝ่ายชาย 1 คน และกรรมการฝ่ายหญิง 1 คนนะครับ จากผู้สมัครที่เป็นชาย 4 คน และหญิง 8 คน ดังนั้นจากข้อนี้นะครับ เรามี 4 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 นะครับ ประธานนะครับฝ่ายชาย แล้วก็นะครับ กรรมการฝ่ายชายนะครับ ตำแหน่งที่ 3 ประธานฝ่ายหญิงนะครับ แล้วก็ กรรมการฝ่ายหญิง ดังนั้นตำแหน่งที่ 1 ดูกรรมการประธานฝ่ายชายก่อนนะครับ เลือก 1 คน ดังนั้นฝ่ายชายมี 4 สามารถเป็นประธานได้ 4 คนนะครับ ได้ 4 วิธี ส่วนกรรมการฝ่ายชายมี 4 เป็นประธานไปแล้ว 1 เราก็จะเหลืออีก 3 คนนะครับ ประธานฝ่ายหญิงฝ่ายมีทั้งหมด 8 นะครับ สามารถเป็นประธานได้ 8 คน กรรมการฝ่ายหญิงเป็นประธานไปแล้ว 1 นะครับ เหลือกรรมการได้อีกแค่ 7 คนนะครับ ดังนั้น 4 คูณ 3 ได้ 12 นะครับ 8 7 ก็ 56 คูณกันก็จะได้เลยนะครับ 672 วิธี ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่ 2